สนุกดีนะแต่ร้องกันหน่อย
โอ้สักพักเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดใหม่นะ
เออเดี๋ยวจะพาไปกินกลางวันด้วยอ่ะ
โอ้ได้ได้เมียดเมียดเดี๋ยวมาเปลี่ยนหน่อยนะ ไปไปกินกาแฟก่อน
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ฮ่าฮ่าเฮ้ อีกาตาอิจฉาคุณหน้านะต้องเรียนหนังสือจากชาวอยู่กับบ้านฮ่าฮ่า
ทำไมในบ้านมันต้องมีน้าด้วยวะ สี่ห้า บวกสี่สอง สี่ห้า สี่ห้า ห้า สี่ สี่ห้า สี่ห้า เกะ เกะไว้ก่อนเกะไว้ก่อน สี่ห้าบวกสี่สอง สี่สอง ห้า อ่ะ โอ้ ทำไมมันต้องบวกกับยี่สิบด้วยอ่ะ ห้า พี่นี่พี่นี่พี่นี่มานี่มานี่มานี่ก่อนยิงติงหน่อยพี่นี่ ยิงติงหน่อย นั่งลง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 
อืม
นั่งลง อันนี้มาสี่สองนิ้วสิ
อะไรนะ
อันนี้มาสี่สองนิ้ว
นิ้วเนี่ยนะ
อ้าวยิ่งมายาวๆยิ่งมา
อ่ะอ่ะ
ห้า สี่ เอาติงมา ยิ่งมายิ่งติงมา
อืม
สี่เอ็ด สี่สอง กึ่ง ไว้นะไว้นะ สี่สองนะสี่สอง เก็บไว้สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าแล้ว สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย
เจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบวก ยี่สิบห้า ทำไมต้องมียี่สี่สองอันด้วยอ่ะ พี่นีไปตามคอมาอีกคนนึง
อะไรนะ
ไปตามคอมาอีกคนนึง แม่พอ ยี่สี่แอร์บัวยี่สี่ห้าไปตาอีก มาไม่พอ
ทำไมไม่ทดไว้ในใจล่ะเนี่ย
ทดไงอ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นจะให้แววช่วยสอนให้นะ
เมียวดี เมียวดีเมียวดีอ่าเมียวเมียวอุ้ย อยู่นี่เองมา ไปกับครูนี่เดี๋ยวครูจะพาออกไปพัฒนศึกษา
ไปไหนนะ
ก็ออกไปเรียนนอกสถานที่ไง
นอกบ้านเหรอ
เออ ไปเร็ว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 เข้าฮะคุณหวานรออยู่
รอ
เออรอ ตามมานะ วะ อุ้ย
เอาไป
อุ้ยคุณตอนไม่เหวี่ยงขึ้นอย่างนั้นเลยนั่นน่ะ โอ้
เก็บไว้ก่อนกันแล้วกันพี่ค่ะ
ไม่ยอมมาแล้วน่ะ
เมียว
เนี่ยอันนี้เหมือนที่บ้านเราเลยแต่ที่บ้านนะมันสูงอันนี้นะแล้วก็มันมันมันมาเยอะอันนี้ด้วยแล้วก็มามีเล่ลิ้นลงมา
โอ้ยปาปามาแล้วนะ
ไม่ต้องมาคุย
นี่
นะแต่ที่บ้านเรานะสูงอันนี้อีกแล้วก็ไอเนี้ยไม่แหกแก่เลยใช้เครื่องด้วย
ดูดูดู อุ้ย จุดทำไมล่ะ
นี่ นี่ไงเห็นไหมมีรถมีคนอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยต้องมีดาราแน่ๆเลย
ไหนอะดาราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่า มีรถ
เนี่ยครูค่ะเราว่านะมันก็
เอากล้องนะฉันว่าเขาต้องถ่ายหนังกันแน่เลยเดี๋ยวฉันไปถามเขาดูนะ
ไม่ไม่มันต้องเอามาจากที่บ้านแน่ๆเลยเนี่ย
เขาจะถ่ายหนังกันเรื่องอะไรเหรอคะเปล่าค่ะเดี๋ยวจะมีพิธีปิดแดนเนรมิตนะคะ
แต่มีดาราป่ะ
พิธีปิดแดนเนรมิต
เอาเหรอ
ไปแล้ว
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่เหมียว
ฮะ
ไปเถอะเหมียว
มาเหมือนจริงนะ
รู้แล้วนะ
ใช่ไหม จ้าเอาสีอะไร สีชมพูสีชมพู
นี่แจกฟรีเหรอ
แจกฟรีจ้าต่อแถวๆเลยจ้า สีชมพูไม่มีแล้วสีม่วงแทนแล้วกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนกับเพื่อนเอาสีอะไรคะสีเขียวครับ
โอ้
ไงก่อนอะไรอ่ะ
ฮะ ทำอะไร ก็ ก็ถ้ามีลูกโป่งเราจะได้ไม่หลงกันไงสังเกตลูกโป่งเราไง อุ้ยได้สีแดง อุ้ยสีแดงสีแดงขอบใจจ้ะหนู อุ้ย โอ้ยนั่นจะขึ้นแล้วนี่นา
หลักฐานมีปัญหานะคะ ทางสถานทูตอาจจะไม่ออกวีซ่าให้นะคะ
ลูกค้ากลุ่มนี้มีกี่คนนะครับ
มีทั้งหมด หก คนค่ะ ถ้าทางคุณวีระไม่ไปเนี่ย อาจจะยกเลิกได้หมดทุกคนนะคะ
อุ้ย
อ่า
อุ้ยคุณตอนไปเหวี่ยงขึ้นอย่างนั้นเลยนั่นน่ะ โอ้
เก็บไว้สองอันแล้วกันนะ นี่ ไม่ยอมมาแล้วนั่นน่ะ
เมียว
เนี่ยอันนี้เหมือนที่บ้านเราเลยแต่ที่บ้านนะมันสูงอันนี้นะแล้วก็มัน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 เยอะอันนี้ด้วยแล้วก็มันมีเล่ลิ้นลงมา
โอ้ ย
มันนี่โอ้ยปาปาปามาไม่ต้องมาคุย
มามามาเถอะนะ อุ้ย
นี่นะแต่ที่บ้านเรานะสูงอันนี้อีกแล้วก็ไอเนี้ยไม่แหกแก่เลย
เอ้ย อู้
ใช้เครื่องด้วย
อู้ดูดูดู อุ้ยจุดทำไมล่ะ
นี่ นี่ไงเห็นไหมมีรถมีคนอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยต้องมีดาราแน่ๆเลย
ไหนอะดาราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่ามีรถ
เนี่ยเนี่ยครูแบบเราว่านะมันต้องเอา
ทำหนังนะแล้วก็มีคนแล้วก็มีกล้องนะฉันว่าเขาต้องถ่ายหนังกันแน่เลยเดี๋ยวฉันไม่ถามเขาดูนะ
ไม่ไม่มันต้องเอามาจากที่บ้านแน่ๆเลยเนี่ย
เอ้ยพอเถอะ
มาอย่างเงี้ย
เขาจะถ่ายหนังกันเรื่องอะไรเหรอคะเปล่าค่ะเดี๋ยวจะมีพิธีปิดแดนเนรมิตนะคะ
รู้แล้วนะจ้า ไหนมีดาราป่ะ
พิธีปิดแดนเนรมิต
เอาเหรอ
ไปแล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่เหมียว
ฮะ
ไปเถอะเหมียว
มาเหมือนจริงนะ
รู้แล้วนะ
ไหม จ้า จ้าสีอะไร สีชมพู สีชมพู
นี่แจกฟรีเหรอ
แต่ฟรีจ้าต่อแถวๆเลยจ้า สีชมพูไม่มีแล้วสีม่วงแทนแล้วกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนกับเพื่อนเอา สีอะไรคะ สีเขียวครับ
โอ้
ไงก่อนอะไรอ่ะ
ฮะ ทำอะไร ก็ ก็ถ้ามีลูกโป่งเราจะได้ไม่หลงกันไง สังเกตลูกโป่งเราไง อุ้ยได้สีแดง อุ้ยสีแดงสีแดงขอบใจจ้ะหนู อุ้ย โอ้ยนั่นจะขึ้นแล้วนี่นา